ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเภทของเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ประเภทของเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะตามประกาศของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ได้แบ่งประเภทและหลักเกณฑ์ของความพิการฉบับที่สองนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะได้แบ่งประเภทของความพิการออกเป็นเจ็ดประเภทนะคะสำหรับกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าด้วยเรื่องการกำหนดประเภทและหลักเกณฑ์ของความพิการทางการศึกษานะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ได้กำหนดประเภทของความพิการไว้ทั้งหมด เก้า ประเภทด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดนะคะว่าว่าแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะคะนะคะ อันแรกเลยนะคะประเภทของคนพิการนะคะตามประกาศกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะว่าด้วยเรื่องประเภทและหลักเกณฑ์ของความพิการฉบับที่สองนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะมีทั้งหมด เจ็ด ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกความพิการทางการเห็นนะคะประเภทที่สองเป็นความพิการทางการได้ยินหรือการสื่อความหมายนะคะประเภทที่สามเป็นความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางด้านร่างกายนะคะ ประเภทที่สี่จะเป็นความพิการทางด้านจิตใจหรือพฤติกรรมนะคะประเภทที่ห้าจะเป็นความพิการทางสติปัญญานะคะประเภทที่หกนั้นเป็นความพิการทางการเรียนรู้นะคะส่วนประเภทที่เจ็ดเป็นความพิการทางออทิสติกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะคะว่าประเภทของคนพิการนะคะตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการนะคะว่าด้วยเรื่องการกำหนดประเภทและหลักเกณฑ์ของความพิการทางการศึกษานะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นนะคะประเภทที่สองนั้นประเภทบกพร่องทางการได้ยินนะคะประเภทที่สามนั้นเป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญานะคะประเภทที่สามบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือและสุขภาพนะคะ ประเภทที่สี่นะคะเป็นประเภทที่ห้านะคะเป็นประเภทที่ บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ ประเภทที่หก เป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษานะคะ ประเภทที่เจ็ด บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์นะคะ ประเภทที่แปด เป็นบุคคลออทิสติกนะคะ ส่วนประเภทที่เก้าก็เป็น บุคคลพิการซ้อนนะคะ ท่านจะเห็นได้ว่าการแบ่งทั้งสองประเภทนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด เจ็ด ประเภทนะคะ ส่วนทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนั้นแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า ประเภทนะคะ ทั้งนั้น สำหรับคนที่บุคลากรทางการศึกษาหรือว่าผู้ที่เป็นครูผู้สอนนะคะ ก็จะได้จัดการศึกษาที่เหมาะสมกับความบกพร่องหรือว่าความพิการแต่ละประเภทนะคะ ได้เหมาะสมอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปหน้านะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ